มาดูอีกคำถามหนึ่งก็คือเรื่องสอนวิธีใส่รอยเชื่อมใน Drawing หน่อย
ครับ
จริงๆมันใส่ใน Assembly ก็ได้นะ
ใส่ใน Assembly ก็ได้
บางคนก็ทำใน ใส่ใน Weldment
Weld Bead Weld Bead Weld Line
Weld Bead ก็ได้หลายแนว แต่นี่คือก็ถามว่าต้องการใส่ใน Drawing อ่ะ
ใน Drawing
อ่าได้ไหม
อ่าใน Drawing นะครับก็ก่อนหน้านี้มันก็จะมี symbol
ครับ
ที่ใส่สัญลักษณ์รอยเชื่อม
อืม
นะครับ การคลิกปุ๊บนะฮะก็แค่จิ้มบอกตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วก็ใส่สัญลักษณ์
ครับ อืม
นะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ให้แบบนี้ใช่
เชื่อมแบบไหน
อันนี้คือตัวที่มันโชว์ในใน toolbar
ครับ
menu bar นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของอะไรนะ end treatment นะครับ
Treatment
Entitlement
ครับ
treatment นะครับ
Entitlement
ตัวนี้นะครับก็เวลาเราจะใช้นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ มันก็จะมี choice ให้เลือกสองแบบในการอ้างอิงบอกขนาด
อืมอืม ครับ
นะครับ จากนั้นเราก็เลือกเลือกตำแหน่งที่เราต้องการเชื่อมสมมติผมต้องการเชื่อมตรงนี้
อืม
ต้องเลือกสองเส้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เลือกในส่วนของขนาดว่าไอ้ตัวรอยเชื่อมเราต้องการใส่ขนาดเท่าไหร่ ตอนนี้จะเห็นว่าพอพอมีพอใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมีนิดๆขึ้นมา
แต่เล็กนิดเดียว
ใช่ครับ สมมติใส่เป็นสามมิลนะฮะก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว
ครับ
ก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าวิธีไอ้คำสั่งนี้จะมี limit ตรงที่ว่าความยาวของเส้นเนี่ย ถึงตำแหน่งไหนปุ๊บตัวนั้นมันจะใส่เกินไม่ได้
อ๋อ
ครับ มันจะใส่ความยาวเกินตัวตัวนี้ไม่ได้
ครับ
อ่า อย่างเงี้ยครับ ใส่รอยเชื่อมเข้าไป
อ่า ซูมให้ดูหน่อย อ่าโอเค
ก็จะเป็น point ดำๆอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็ก็บนพื้นฐานของงานสองมิติเนาะ
หรือ ใช่ครับ หรือถ้าเป็นเพจสองเพจมาเชื่อมต่อกัน ผมเห็นในเพจถามมาอยู่
อ่า
นะครับ เห็นแวบๆอยู่ว่ามีถามแบบนี้มาก็เลยไปค้นหามานะครับ ก็เบื้องต้นก็ใส่อย่างนี้เข้าไปครับ
ครับ
จะเห็นเลยว่าความยาวครับ มันโดนล็อกไว้ว่าห้ามเกินตัวนี้
อ๋อ โอเค
ครับ ก็คือใช่ครับ
ห้ามเกินสาม
เพราะว่าอะไร เพราะว่าความยาวของ
เส้นขอบตรงนั้น
เส้นขอบตรงนี้ครับ เส้นขอบตรงนี้มันยาวแค่ สองจุดหนึ่งสอง เมื่อกี้
อ่า
นะฮะ
โอเคต้องไม่เกิน
ต้องไม่เกินนะครับ แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งครับ รอยเชื่อมเหมือนกัน เขาเรียกว่า
Caterpillar
Caterpillar
อ่าเห็นไหมจำได้
โอเค
นี่นะครับ
ตะขาบอ่าตีนตะขาบอ่า
<laughs> ตีนตะขาบตีนตะขาบเป็นรอยไง
โอเค ในนี้ครับเขาก็ให้เลือกให้เราเลือกนะครับ
ครับ
ก็จะมีสไตล์มีมีแบบมี shape ให้เลือก
อืม
หลายๆแบบ
ครับ
ครับ อย่างนี้นะครับ
เลือกเส้นเดียวก็ได้เลย
เลือกเส้นเดียวก็ได้
ก็ให้รู้ว่าแนวนี้เชื่อม
เลือก full ก็ได้ใช่ครับ หรือว่าเป็น inter อะไรนะ inter
ไม่ใช่ interconnect ใช่ไหม
เห็น ไม่ใช่ interconnect ครับ เบอร์เหมือนกัน
เมื่อกี้
<laughs> เริ่มเริ่มจะเบอร์กว่าผมแล้ว
อ่าตัวนี้ก็คือเราใส่กำหนดความกว้างของรอยเชื่อมได้
คือพูดง่ายๆว่าเป็นการเชื่อมเต็มหรือเชื่อมเป็นช่วงๆ
ใช่ครับ
intermittent อะไรใช่ไหมประมาณนั้นอ่า
ใช่ครับใช่ อ่า อย่างประมาณนี้ครับผม
อ่าก็เป็นสัญลักษณ์ของงานสองมิติเดิมแหละนะครับให้รู้ว่าเป็นการเชื่อม
ใส่เข้าไป ใช่ครับ ครับผม
อืม
อ่า
โอเคนะครับเคลียร์สำหรับ